สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ สวัสดีนะคะ อ่า เข้าสู่ช่องญาญ่าจินตหรา Family นะคะ อ่า วันนี้คุณยายจะพาท่านมาดูน้องช้างตื่นสายตื่นตื่นก่อนนะคะ วันนี้ไม่ตื่นสายแล้วนะคะ อ่า น้องบุญชู อ่า แล้วมามีน้องช้างนอนตื่นสายนะคะ อันนี้ทำไมน้องญาญ่านอนตื่นสายนะคะแม่แม่คะ ปกติน้องบุญชูนะคะ จะเป็น อ่า น้องช้างที่นอนตื่นสายนะคะ วันนี้ คุณยายจะพาท่านมาดูน้องญาญ่านะคะ วันนี้น้องญาญ่านอนตื่นสายเลยนะคะ แม่แม่คะนะคะ มาดูนะคะ น้องบุญชู อ่า น้องนำโชคก็ตื่นแล้วเนาะ น้องนำโชคตื่นแล้ว แล้วก็มาดูน้องญาญ่านะคะ วันนี้น้องญาญ่านอนตื่นสายนะคะ แม่แม่คะนะคะ สงสัยจะนอนหลับถึงคุณแม่ เอฟ ซี นะคะ นี่ <laughs> ยังไม่ตื่นนะคะ ญาญ่านะคะ ไม่ปลุกน้องนะคะ ให้น้องตื่นนะคะ แม่แม่นะคะ มาดูญาญ่านอนตื่นสายมากเลยวันนี้นะคะ นู่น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  โชคก็ตื่นแล้ว โชคก็ตื่นแล้ว แต่ญาญ่ายังไม่ตื่นนะคะ วันนี้ ไม่รู้น้องนอนหลับถึงใครเนาะนี่ ฝันถึงใครเนาะน้องญาญ่าวันนี้นะคะ <laughs> ยังไม่ตื่นนะคะ ไม่ปลุกน้องนะคะ ญาญ่านอนนะคะ ดูขานะคะแม่แม่ ดูขาของน้องญาญ่านะคะ นอนสบายนะคะ ขาพิงเสาเลยนะคะ แม่ตื่นแล้วนะคะ คุณแม่สองเชือกก็ตื่นแล้วนะคะ แต่น้องญาญ่ายังไม่ตื่นนะคะ น้องนำโชคก็ตื่นแล้วนะคะ ญาญ่ายังไม่ตื่นนะคะ วันนี้นะคะ อ่า น้องช้างนอนตื่นสายก็ตื่นอยู่นู่นแล้วนะคะ แม่แม่ขานะคะ วันนี้ไม่รู้ว่าญาญ่านอนหลับฝันถึงใครเนาะ ญาญ่าเนาะ ปกติอ่าน้องบุญชูนะคะจะตื่นก่อนตอนนี้เป็นน้องญาญ่านะคะ ตื่นหลังเลยนะคะแม่แม่คะนะคะ สงสัยนางจะนอนหลับนะอ่าฟันตึงคุณแม่ เอฟ ซี นะคะเพราะว่า อ่าลมลมแรงนะคะ ไม่ค่อยจะมียุงกัดเนาะ อ่าน้องๆก็ อ่าหลับ หลับง่ายนะคะเพราะไม่ค่อยมียุงกัดเนาะ นะคะวันนี้เด็กเด็กน้อยสามเชือกนอนตื่นสายวันนี้ก็ อ่าน้องญาญ่านะคะมาเป็นกำลังใจให้ครอบครัวของเราด้วยนะคะช่องญาญ่าจินตหรา FAMILY นะคะ อ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะ ยังไม่ตื่นนะคะยังไม่ได้ให้คุณตาทำความสะอาดเลยนะคะให้น้องนอนก่อนนะคะแม่แม่ขานะคะ อ่า อ่าสุดหล่อนี่ก็ตื่นไวนะคะดูน้องยำโชคนะคะน้องนำโชคนี่ไม่ไม่ไม่ตื่นสายนะคะจะเป็นน้องช้างที่ตื่นไวมากๆเลยนะคะ ส่วนแม่แม่ก็ตื่นแล้วเนาะ แม่แม่ก็ตื่นแล้วนี่ อ่า แม่แตงโมกับแม่อ่าจินตลานะคะ นี่อยู่บ้านหลังนี้นะคะหลัง อ่าอยู่กับลูกสาวนะคะส่วนลูกสาวนู่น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  นู่นนะคะ ปกติจะเป็นน้องบุญชูนะคะนอนตื่นสายนะคะ น้องบุญชูตื่นแล้ววันนี้เป็นญาญ่าเลยนะคะ อ๋อ ตื่นแล้วนะคะตื่นแล้วนะคะ รู้ว่าคุณตาจะมาทำความสะอาดเนาะ อ่าน้องตื่นแล้วนะคะตื่นสายนะคะน้องญาญ่า <laughs> ตื่นสายนะคะอ่าก็ฝากด้วยนะคะแม่แม่คะนะคะ ช่องญาญ่าจินตหรา FAMILY มาเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของเราด้วยนะคะ <coughs> อืม คุณตามาแล้วรู้รู้เลยว่าคุณตาจะมาทำความสะอาดเนาะนะคะ <laughs> อันนี้ตัวเองเป็นอ่าเป็นน้องช้างตื่นสายนะอรุณสวัสดิ์อรุณสวัสดิ์แม่แม่ เอฟ ซี หน่อยเร็ว อ่ะนายโชคนะอรุณสวัสดิ์ครับอรุณสวัสดิ์ตอนเช้าครับผมไหนไหนไหนทำไมทำความเคารพตอนเช้าหน่อยสิลูก อาโชคครับอรุณสวัสดิ์ตอนเช้าครับแม่แม่ครับไหนไหนสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อน อ่าคุณตาอ่าอรุณสวัสดิ์ก่อนครับอรุณสวัสดิ์ตอนเช้าครับผมแม่แม่ครับสวัสดีตอนเช้าครับวันนี้ วันนี้มาดูพี่ยาย่านอนตื่นหลังเขาสวัสดีอรุณสวัสดิ์ตอนเช้าสิคุณอ่ะคนเก่งอ่ะอรุณสวัสดิ์ครับสวัสดีตอนเช้าครับ วันนี้มามาดูพี่ยาย่านอนตื่นสายนะคะ สุดหล่ออ่ะสวัสดีครับผมอรุณสวัสดิ์ครับผมอ่ะอรุณสวัสดิ์แม่แม่ค่ะ วันนี้ขอให้เป็นวันใหม่วันที่เริ่มต้นใหม่ วันที่ดีนะคะขอให้แม่แม่มีความสุขนะคะ วันนี้นะคะ วันอาทิตย์จิตแจ่มใสวันนี้นะคะ ก็ขอให้แม่แม่ เอฟ ซี มีความสุขกับอาน้องนำโชคน้องญาญ่าครอบครัวยาย่าจินตหรา Family นะคะ ฝากด้วยนะคะ อ่า ไหนไหนไหนญาญ่าไหนญาญ่าไหนญาญ่านาเพิ่งนอนโอ้ยน้ำลายไหล <laughs> น้ำลายไหลยืดเลย <laughs> อ่ะอ่ะเอ้ยตามันยังมึนๆมันยังเงียๆอยู่ตาเอ้ยดูนอนนะคะ <laughs> ตื่นสายเลยเนาะเราเนาะเด็กหญิงญาญ่าเนาะโอ้ยไปหุงข้าวเลยเด็กหญิงญาญ่าไปหุงข้าว รอใส่บาตรหลวงตาโอ้ยนอนตื่นสายนะคะวันนี้อ่าครอบครัวของอ่าคุณยายก็มีน้องช้างอยู่สามเชือกนะคะ วันนี้พาแม่แม่มาดูน้องญาญ่านอนตื่นสายเนาะ สายเลยสายเลย อันนี้สายโยกนอนตื่นสายเลยนะคะอ่าสุดหล่อปกติจะตื่นหลังเขานะคะ อ่าวันนี้คุณยายอ่าลุกขึ้นมาก็เห็นน้องตื่นแล้วนะคะไหน ไหนไหนไหนชู ไหนบุญชู ไหน อารุณสวัสดิ์ตอนเช้าครับครับผม อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าครับคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ครับ อันนี้หนูต่อตื่นก่อนพี่ญาญ่าครับ อ้าว ครับผมครับผมน้องบุญชูนะคะแม่แม่ขานะคะ อ่าสวัสดีค่ะสวัสดีหน่อยอรุณสวัสดิ์ตอนเช้าหน่อยลูกทำยังไงเนาะเนาะนะคะ มามอบความลับให้แม่แม่เป็นวันเริ่มต้นวันใหม่หน่อยลูกเร็ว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 ไหนไหน อ่ะ สวัสดีครับถอนสายบัวสวยๆหน่อยลูกสวัสดีครับครับผมเอาถอนสายบัวอรุณสวัสดิ์ตอนเช้าหน่อยครับอ่าเป็นวันเริ่มต้นใหม่เป็นวันที่ดีนะคะ วันนี้ครับครับผมเออฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะช่องญาญ่าจินตหรา Family นะคะอ่าขอจบอ่ะ
สวัสดีครับขอบคุณครับ
อ่ะขอบคุณครับก่อนตอนใส่บัวสวยๆด้วย ขอบคุณครับเป็นวันเริ่มต้นวันใหม่ที่ดีครับขอบคุณครับ